สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วเด้อค่ะ พี่น้องจ๋าก็เจอกันอยู่ในป่าอีกเหมือนเดิม ต่อจากคลิปที่แล้วเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าทำไมถึงบอกว่าต่อจากคลิปที่แล้ว ยายมาไกลค่ะ วันนี้ก็เจอยายสนคนเดียวเด้อยายมาไกลยายมาคนเดียวประมาณเกือบสามสิบกิโลแล้วทีนี้ยายก็เลยหาเก็บเห็ดให้มันคุ้มเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามาไกลแล้ว หนาวก็หนาวฝนก็ตก แถมฝนตกด้วยหนาวด้วยใส่เสื้อมาสามชั้นเจ็ดชั้นพี่น้องดูทั่วทั้งเสื้อกันฝนทั้งเสื้อกันหนาวสารพัดเลย ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันหนาวทำไงได้ บ้านยายสนน่ะบวกอุณหภูมิบวกแค่เจ็ดแค่เก้าเองพี่น้องแล้วก็ลม แต่ว่าถามว่าหนาวทำไมไม่นอนอยู่บ้านทำไมต้องมามาคือเก่าพี่น้อง เพราะว่ามันจะไม่มันจะไม่อุ่นไปกว่านี้เพราะว่ามันเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วมันมีแต่จะหนาวก็หนาวบ้านยายสนมันจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ก็เลยหนาวก็ต้องมา เดี๋ยวไม่ฟังอีล่าทาอีลมเด้อพี่น้องเด้อเห็นเฮ็ดแล้ว เก็บเฮ็ดน้ำกัน นี่นะคะพี่น้อง คอยดูจะหมานไหมคลิปนี้ เพราะว่ายายก็มาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ ยายก็ถ่ายทำไปสาม คลิปแล้วค่ะ อันนี้คลิปที่สี่เด้อพี่น้อง ตะกร้าน้อยเราเต็มไปแล้ว อันนี้เอาตะกร้าใหญ่มาจะหมานไหม นี่นะคะ คลิปนี้หอบตะกร้าใหญ่มาเด้อพี่น้องเอ้ยนักตะกร้าแหละอีทีนี่ ทำไมถึงเอาตะกร้าใหญ่มา แบตเตอรี่หมดในโทรศัพท์ก็เลยเอาตะกร้าใหญ่ใส่โทรศัพท์มาพี่น้อง อ้าวไปเกาะ ยายเคยมาเก็บเราได้ทีนึงนี่นะพี่น้องจ้ะ ตรงนี้ ตอนมาเก็บเบอร์รี่เนาะค่ะเนาะ ฉายเดี่ยวเด้อ จากหลายๆคลิปยายฉายเดี่ยวมาพี่น้อง เพราะว่า คุณตาไม่มาด้วยถ้าคุณตามาด้วยได้กลับบ้านตั้งนานแล้ว เขียวคือเด็กน้อยนี่พี่น้อง ก็จะได้สองคลิปก็จะกลับบ้านเท่านั้นแล้ว อันนี้ยายยังไม่ตัดขาเด้อพี่ๆน้องๆจ้ะเพราะว่า กล้องตัวนี้มันไม่มีขาตั้งค่ะ มันตั้งไม่อยู่มันมีอยู่แต่มันตั้งไม่อยู่ ยายจะเก็บเดี๋ยวไปนั่ง ตัดขาให้ ทีเดียว เก็บยาวๆไปก่อนเนาะ ไหนนะเดี๋ยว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  ขยับก่อนพี่น้อง เพราะว่ายายเอากล้องอีกตัวหนึ่งมา มันกันฝนได้อันนี้ ฝนตกก็บ่ย่านพี่น้อง กำลังอ่อนๆ ดอกตุ้มๆแบบนี้เด้ คุณตาชอบ ดอกบานๆยายก็กินเองพี่น้องที่ว่าเอาไปนั่นน่ะ อันไหนมันดอกบานยายก็กินเอง อันไหนดอกตุ้มๆก็ให้สามี โอ้ยจังแม่นคักเนาะพี่น้องเนาะ แม่ ทนุถนอมอย่างตะไคร่ในหินนี่ โอ้ย ดู คันว่ากินปลาตะของกินหัวให้ผัวกินเนื้อเมิดเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ยแสบหลายตรงหัวมันหาหลูไม่ว่า เนาะพี่น้องเนาะ มีอีกบ่มองหาอีกก่อนเด้อพี่น้องจ๋า มาอยู่เป็นหมู่กันเด้อ ค่ำเหรอ ค่ำกระชากมันเถอะพี่น้อง นานๆได้ออกมาที <laughs> ก่อนที่เขาจะไม่ให้ยืมรถเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อก่อนยายมีรถอยู่ตั้งแต่ไอ้โควิดโคเวิร์ดนี่แหละเลยขายทิ้งแล้วพี่น้อง รถตะของก็ได้ อ้าวมาก็กล่องหน่อยตัวนี้ก็จิหมานอยู่เด้พี่น้อง น่าเจออีกแล้ว ดูสภาพป่าเด้อพี่น้อง เจออีกแล้วเจออีกแล้วพี่น้อง ขอให้หมานทีเถิดเนาะพี่น้องมาลุ้นด้วยกัน เป็นเพื่อนยายเด้อ นะยายสงสัยยายบอกคุณตามาตั้งแต่เมื่อวาน ที่แกมาด้วยกันกับยายสนนะ แกไม่รู้สังเกตป่าค่ะ หาเบอร์รี่เหมือนกันถ้าไม่ยายสนพาแล้วก็ ไม่ได้มากมายดอกพี่น้อง แกไม่รู้สังเกตป่าอุ้ย ถอนยังไงล่ะพี่น้องเอ้ยเอางี้เถอะ อย่าว่างั้นงี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปนั่งตัดขาทีหลัง เดี๋ยวเก็บก่อนพี่น้อง อันนี้ก็ข้าวเน่าเมด นะรอยข้าวเน่า ดอกใหญ่มาก เอาไหมเฮ้พี่น้องฮะ มีด คลิปนี้จะลำบากนิดนึงเด้อยาย เพราะว่ายายไม่มีขากล้องอันนี้ กล้องมันตั้งไม่ได้ สั่งซื้อไอ้ที่ว่าติดกันหน้าอกมาก็ สั่งพิษใส่กันไม่ได้พี่น้อง รอสั่งไหม เดี๋ยวดูไปทางนู้นอีกปากงามๆเด้อพี่น้องเด้อ หมานหมานเด้อยายเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเป็นหมู่ยายอีกเด้ง ใช่ไหมพี่น้องอยู่ใต้นู่นน่ะ ตรงโคนไม้นู่น ใช่อยู่พี่น้องอุ้ยเห็นดอกนึงก็เห็นสองดอกสามดอกโอ้ยสาธุหมานหมานพี่น้องมาเก็บกับยายสนเด้อหมานอยู่เด้มันกำลังจีโผล่เนี่ย วิทยุเขาประกาศว่า มันแห้งมันแล้งมันไม่มีเห็ดงอก คนเขาก็เลยไม่ออกป่าพี่น้อง ไม่เชื่อแต่ยายสนนี่แหละ ทำไมถึงบอกไม่เชื่อแม่ ว่าฝนจะตกสามวันเจ็ดวันพี่น้องเอ้ยทั้งอาทิตย์ว่าสันว่า ตกทั้งอาทิตย์มาสามเม็ดพี่น้องทำอะไรก็ไม่ได้ จะกับฝนอะไร มีแตะลมก็ลม พัดหนีเมิดสงสัยไปบ้านเองไปถ่วมอยู่บ้านเองนู่นพี่น้องเอ้ยจักก็ไปถ่วมอะไรตรงนั้น อยู่นี่ก็ไม่ตกไปตกโอ้ย จับบ่ได้พี่น้องมือแข็งหนาว ไปตกอยู่บ้านเองหน้ายายสนนั่นถ่วมหมดแล้ววะ บ้านพี่น้องน้ำท่วมไหมนะ เห็นเห็ดแดงดอกนึงพี่น้อง เจอเห็ดแดงดอกนึง ถามว่าเอาไหมเอาแล้วพี่น้องเอ๋ย จะให้เหลือไอ้เรา เอามีดก่อนเด้อ เอาไปผสมผสานกันก็ได้ดอกเด้พี่น้องเนาะ ได้ป่นนึงน่ะ เห็นเห็ดแดงดอกนึงพี่น้อง เจอเห็ดแดงดอกนึง ถามว่าเอาไหมเอาแล้วพี่น้องเอ๋ย จะให้เหลือไอ้เรา เอามีดก่อนเด้อ เอาไปผสมผสานกันก็ได้ดอกเด้พี่น้องเนาะ ได้ป่นนึงน่ะ สภาพป่าวันนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ยามอด ก็สวย อันนู้นจะเป็นพืชพันธุ์ธรรมชาติเด้อพี่น้องสวยงาม ยายเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก เห็นไหมคะสวยงามมาก พืชพันธุ์ธัญญาหารเกิดจากธรรมชาติพี่น้อง เดินเป็นเพื่อนยายสนเด้อ โซนนี่ไม่ค่อยมีเห็ดเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นเพราะว่าเคยไปเก็บเอาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปที่ว่าเราเคยเก็บตรงนู้น อันนี้ก็กินได้ได้เห็ดอันนี้พี่น้อง คุณตาชอบมาก อันนี้ถ้าได้เป็นถังก็ไปขายได้ เป็นพวกเห็ดดองเกลือนะคะ เขาแห้งหมดพี่น้องเอ้ย เอาดอกนี้อีกก่อนพี่น้องไปตื่มกัน ไปตื่มกันรู้จักไหมพี่น้อง เอาไปเพิ่มกันนะคะ ถึงบ้านแล้วจ้ะพี่น้องได้มาหมอกแกงนึงอยู่อันนี้คลิปนี้เด้อ อันนี้ได้หมอกแกงนึงอยู่ อันนี้เห็ดโคนเห็ดปวกที่เราได้มา อันนี้ก็เห็ด รวมรวมกันมาพี่น้อง คลิปนี้เราก็ได้แกงอยู่พี่น้องพอแกงอยู่ สำหรับคลิปนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวเราจะต่อที่ ทำความสะอาดเห็ดเด้อพี่น้อง ที่ว่าเราไป เนี่ย อันนี้ตะกร้าน้อยนึง ที่เราไปเก็บก่อนหน้านั่น เด้อค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกมาคัดกัน ได้แค่นี้ก็ดีแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาปัดพี่น้องเพราะว่าอยู่ อยู่ในป่ายาย ยายไม่ได้เลือก เพราะว่ากล้องมันตั้งไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็ ขากล้องมันไม่ มันเสียบกับพื้นดินไม่ได้พี่น้องก็เลย ไม่ได้ตัดมาจากนู่นเนาะ เอามาตัดกับบ้านเอา ถ้าเป็นพวกเห็ดผึ่งพวกเห็ดอะไรพวกนั้นยายจะปัดแบบนี้แหละค่ะ เห็ดหน้ามอมหน้าแหล่ยายจะปัดก่อน เสร็จแล้วก็ เอาไปลวกก่อนค่อยล้างพี่น้อง ถ้าเราไปไป ไปล้างก่อนลวกน่ะมันง่ายมันยาก ยายส่วนใหญ่ยายจะเอาไป เอาไปลวกก่อนยายถึงจะเอามาล้าง ลวกน้ำสักทีนึงแล้วก็มาล้างที่นี่ก็ ต้ม จัดเก็บไว้กินเลยที่นี่ หนาวหนาวได้พี่น้อง บ้านพี่น้องหนาวไหมพี่พี่น้องๆลูกๆหลานๆหนาวไหม บ้านยายยังหนาว หนาวก็ยังออกป่าอยู่นะพี่น้องเอ้ยมาถึงบ้านเนี่ยสามโมงกว่าจะสี่โมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย เลยมา ทำความสะอาดอันนี้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยว ไปอาบน้ำแล้วก็ขี้เกียจออกมาอีกข้างนอกมันหนาว คุณตาไม่ให้เอาไปทำในบ้าน ทำไมถึงบอกว่าไม่ให้เอาไปทำในบ้าน ทำในบ้านแกกลัวหนอน บางทีมันมีพวกแมลงมุมนะคะ มันติดมา คุณตาก็เลยไม่ให้เอาไปทำในบ้าน อันนี้ก็จะเจ็บแช่ฟิตไปกินค่ะ ไม่เอาไปขาย พี่ๆน้องๆถามมาเอาไปขายไหมไม่ได้เอาไปขายเด้อค่ะ อันนี้ถ้าดอกใหญ่ๆอย่างกันนี่ยายสนก็จะกินเอง นะ ต้องเลือกดูดีๆเลย ดอกใหญ่ๆอย่างกันนี่ยายก็จะกินเอง อันไหนดอกอ่อนๆ คุณตาเก็บไว้ให้คุณตาค่ะ แช่ฟิตไว้ให้คุณตา คุณตาก็เพิ่งจะมาหัดกินตอนที่ยายสนมาอยู่นี่แหละค่ะ พวกเห็ดผึ่งเห็ดอะไรพวกนั้นเนาะค่ะเนาะ เห็ดผึ่งดอกตุมๆแกก็กินอยู่ ดอกบานๆยายสนก็กินเอง ถ้าเราเข้าป่านะพี่น้องในช่วงนี้มันก็ พอได้กินอยู่ดอก อะไรก็ ไม่ได้เฮ็ดอันนึงมันก็ได้เฮ็ดอันนึงมา ทุกปีน่ะช่วงนี้น่ะเฮ็ดไอ้เฮ็ดเนี่ยเฮ็ดหน้ามอมหน้าแลน่ะพี่น้องเอ้ยก็หาบออกจากป่าไม่ไหวเลยแหละ แล้วก็เฮ็ดปวกเฮ็ดโคน อันนี้เฮ็ดปวกเฮ็ดโคนพี่น้องยายเรียกเฮ็ดปวกเฮ็ดโคนน่ะ ดอกงามๆเลยวันนั้นไป ได้ดูคลิปกันไหมพี่น้อง อันนั้นน่ะยายไม่ได้เก็บเพราะว่ามัน มัน มันช่ำมดไง มันหนาว ดูเถอะ เหมือนเฮ็ดปวกบ้านเองเลยเด็กกินแล้วเหนียว เหมือนเฮ็ดปวกบ้านเองอย่างไงอย่างนั้นแหละ แล้วเฮ็ดพวกนี้ก็เหมือนกันนี่พี่น้อง เดี๋ยวเอานี่ออกนิดนึง เดี๋ยวดินมันจะร่วงไปใส่กับ มันเป็นขยะ นะไม่น่าตึกกะห้าเปโรแต่มา บอกเขาจักนิดนึงน้อง อุ้ยอ้วๆเลย ส่วนใหญ่ยายจะมาลอกหัวแบบนี้ออกพี่น้อง ยายยายจะลอกเอาหัวเขาออกแบบนี้ นั่นแหละยายถึงบอกว่าเอาไป เอามายายก็มาทำแบบนี้เอา เอาหัวเขาออกแบบนี้แล้วก็ ปัดดินปัด เศษผงดีๆ ทีนี้ก็ไปลวกก่อน ค่อยล้างสะอาดเลยทีนี้ ถ้าเราไปล้างก่อนลวกนะมันร่วง ถ้าคนไหนนั่น ยิ่งมี บ้านยายสนมันอ่างล่าง นั่นมันแคบๆเนาะยายก็เลยไม่อยากจะมาล้างก่อน ยายลวกก่อนถึงล้างมันสบายเด้พี่น้อง อยู่กันไหนก็ทำมาหากินคือกันเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็หาเห็ดหาปลากินคือกันแหละ เมื่อเช้านี้คุณตาก็ลุกไปแต่เช้าไปได้มาตัวหนึ่งมันลมมันหนาวโพด มันหนาวเกินพี่น้องก็เลย หนาวโพดโอ้ยยายก็พูดเนาะหนาวโพดว่าสันว่า มันหนาวเกินน่ะพี่น้อง เข้าใจกันเนาะ <laughs> ยายสนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่ๆน้องๆเอ้ยพี่ๆน้องๆ นี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดน ก็เหมือนอยู่บ้านเราคือกันนั่นแหละ หาอยู่หากินเก็บเห็ดกินคือกันแม่พี่น้องเนาะ ป่าแถวหนองหัวแรด อันงอกอย่างนอนนี่เนาะ ใครอยากได้เห็ดไปเอากับหนองหัวแรดเด้อ หลายคัก แต่ก่อนป้าก่อนที่อัน เลยปั๊มน้ำมันมาน่ะนะก่อนจะถึงตลาดน่ะ ตอนนี้เขาทำถนนคงจะขายไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปวางขายไม่ได้ละมั้งไม่เห็นมีใครโพสต์มา แต่ว่าสงสัยเขาไปขายกับปั๊มน้ำมันหรือเปล่าเฮ็ดโคนออกยังพี่น้อง แถวหนองบุญมากอู้เออย่างมาก มีแทบทุกที่เลยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าช่วงเขาขึ้นน่ะพวกเฮ็ดโคนน่ะ อันนี้ยายก็เสียดายเด้อพี่น้องยายก็ตัดอัน ตัดเอาอันนี้ออก ทำไมถึงบาตัดแบบนี้เห็นอาพาทำ อาก็ตัดแบบนี้แหละ มันดีๆอยู่มันงามๆอยู่พี่น้องเนี่ย เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าไม่แรงโอ้ยพี่น้องเอ้ยสนุกแหละ แรงวันนี้แม่ อู้เฮ็ดไอ้ดอกใหญ่ป้ายพี่น้องเอ้ย สามดอกพอแกงห้าดอกกินได้หมดซอยพี่น้อง รู้ถั่ว นี่แหละอัน ถ้าดอกบานๆอย่างกันนี่เขาจะไม่เอาแต่เองก็เอาแล้วพี่น้องเนาะมาปาดทิ้งแล้วตรงไหนมันไม่ดีเองก็ปาดทิ้งเอาเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายของแม่ เก็บมาเมื่อนั่นแล้ว อยากได้เนาะพี่น้อง เห็นก็อ่อนซอนแล้ว อันไหนกินไม่ได้เองก็ปาดทิ้งเอา เสียดายของอยู่บ้านเองหายากจน ไม่ใช่หาง่ายเด้อเนาะพี่น้องเนาะ แถวบ้านพี่น้องหายากไหม แถวบ้านยายสนก็ แถวเสิงสางอำเภอหนองบุญมาก ถ้าก็เสิงสางน่ะจะมีเห็ดหนามอมหนาแหล่เห็ดตะคงตะไคร้ ขายอยู่แต่ว่าถ้าก็หนองบุญมากหรือก็หนองหัวแรด ก็หนองหัวแรดนั่นว่าเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยเห็ดโคนเนาะ โอ้ยหิวข้าวแล้วพี่น้องเดี๋ยว เราไปทำเดี๋ยวเราชมต่อคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้มันก็จะยาว เดี๋ยวยายพักเบรกนิดนึงเดี๋ยวไปกินข้าวเดี๋ยว อันนี้จะผึ่งลมเอาไว้ทำไมถึงบอกว่าผึ่งลมเอาไว้ตอนนี้อุณหภูมิอยู่นี่นะคะเนาะ มันแค่บวกเจ็ดบวกแปดเอง มันก็เหมือนอยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวอันนี้จะเอาผึ่งไว้ข้างนอกที่นอกชานนี่แหละค่ะ ที่ระเบียงบ้านนี่แหละเดี๋ยวจะผึ่งเอาไว้ เดี๋ยวลมมันพอลมมันเป่าลมมันชักอันนี้มันก็จะสีซีดซีดเฟียดเฟียดแล้วที่นี่มันก็แห้งแล้วอันนี้มันอมน้ำพี่น้อง ฝนละลืมทำบ้านยายสนไม่ตกมันไปตกอยู่ในป่าพี่น้อง ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมจนจบคลิปกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกๆกำลังใจนะคะที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมากราบขอบพระคุณมากๆค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ